สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันอังคารที่สองกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทักเกอร์ คาร์ลสันอดีตผู้ประกาศข่าวของ Fox News และปัจจุบันออกมาเปิดเว็บไซต์ ช่องทางข่าวของตัวเอง ได้ออกมาเปิดเผย ว่าอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามากำลังล็อบบี้เพื่อที่จะกำจัดประธานาธิบดีโจไบเดน ไม่ให้เป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตในการลงชิงชัยเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ บารักโอบามากำลังล็อบบี้นะครับภายในพรรค เดโมแครตอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวเพื่อที่จะสกัดนะครับไม่ให้ประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตหลังจากที่ โจไบเดนมีผลงานที่ยอดแย่นะครับในการดีเบต กับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าโจไบเดนมีอาการสมองเสื่อม เงินเงินนะครับไม่สามารถที่จะพูดจาอย่างต่อเนื่องอย่างมีเหตุผล ทุกคนต่างก็ลงความเห็นนะครับว่าโจไบเดนกำลังเป็น หายนะนะครับของพรรคถ้าหากว่าเขาลงชิงชัย เลือกตั้งประธานาธิบดีเพราะว่าจะต้องพ่ายแพ้ต่อโดนัลด์ทรัมป์อย่างแน่นอนเดโมแครตไม่ยอมสูญเสียการครอบครองทำเนียบขาวอย่างง่ายๆ บุคคลที่มีบทบาทมากที่สุดในพรรคเดโมแครตในเวลานี้ ในความพยายามนะครับที่จะโค่น อำนาจของโจไบเดนลงทั้งๆที่โจไบเดน เขาดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีในสมัยที่บารัก โอบามาเป็นประธานาธิบดีถึงสองสมัยติดต่อด้วยกันนะครับบุคคลนั้นก็คือ โอบามา รวมทั้ง อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันซึ่งค่อนข้างมีอิทธิพล มากในพรรคเดโมแครตเหมือนกันนอกจากนี้นายชัคชูเมอร์ ซึ่งเป็นผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภา และอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรนางแนนซี่เพโลซี ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่มีอำนาจในพรรคเดโมแครตและทั้งสี่คนนี้คาดว่าจะมีการดำเนินการอะไรบางอย่างเพื่อที่จะกดดันให้ไบเดนถอนตัวออกจากการเป็นผู้ สมัคร หรือว่าเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตในการลงชิงชัย ตำแหน่งประธานาธิบดี โดยพรรคเดโมแครตจะมีการ ประชุมใหญ่ขึ้นในเดือนสิงหาคม ที่จะถึงนี้ที่ มลรัฐอิลลินอยส์ จากนี้จนถึงเดือนสิงหาคมยังพอมีเวลานะครับที่จะจัดการสะสางปัญหาอยู่ในพรรคเดโมแครต ทักเกอร์ คาร์ลสันนะครับบอกว่า บารัคโอบามาอาจจะทวิตเขียนทวิตหรือว่าอาจจะออกมาบอกกับผู้คนว่าเขายังคงให้การสนับสนุน กับไบเดนต่อไปแต่ว่าในทางลับแล้วเขาต้องการนะครับที่จะ ให้โจไบเดน ถอนตัวออกจากการเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครต โอบามาไม่มีความจริงใจ กับไบเดนนะครับนี่คือสิ่งที่นายทักเกอร์คาร์ลสันได้ยืนยันโดยอ้างถึงแหล่งข่าวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับที่มาให้ข่าวเขา เกี่ยวกับเรื่องนี้ คาร์ลสันบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ครอบครัวโอบามาและครอบครัว ไบเดนเลวร้ายลงนะครับในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการผลักดัน ให้โจไบเดนสู้ต่อไปก็คือดอกเตอร์จิลไบเดนภรรยาของไบเดนที่ไม่ต้องการที่จะ ให้โจไบเดนสูญเสียอำนาจในการประชุมของครอบครัวนะครับที่แคมป์เดวิด ใน ช่วงสองวันที่ผ่านมาปรากฏว่าครอบครัวของไบเดนต่างก็ลงความเห็น เหมือนกันนะครับว่าโจไบเดนจะต้องสู้ต่อไป จิลไบเดนนะครับไม่ยอมสูญเสียสถานภาพการเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง ของประเทศสหรัฐอเมริกาไปอย่างง่ายๆ เพราะเอง เราจะได้เห็นนะครับการต่อสู้ที่อาจจะ เห็นการนองเลือดนะครับในพรรคเดโมแครต ในการล็อบบี้ อย่างหนักเลยทีเดียวจากนี้ไปจนถึงการประชุมพรรคใหญ่ ของ เดโมแครตนะครับ Democrat National Convention ที่อาจจะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ถ้าหากว่าไม่มีความพยายามใดๆ ที่จะผลักดันให้ผู้ ที่จะมาเป็นตัวแทนพรรค ที่มีโอกาสนะครับที่จะชนะ โดนัลด์ทรัมป์ แน่นอนเลยทีเดียวนะครับว่าทำเนียบขาวจะตกเป็นของพรรครีพับลิกันโดยโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งในวันที่ห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีนะครับท่านผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตล่าสุดจาก IMCTNEWS ดอท คอม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ